ข่าวประคันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงผู้บริหารมาเองแมนยูเคลื่อนไหวแล้วปมอนาคตของอาโมริมก่อนตัดสินใจปลดและก็ไม่ปลดอาโมริมนะ ในกันนี้ผู้บริหารมาเองเมื่อแมนยูเคลื่อนไหวแล้วนะฮะในปมอนาคตของโรเบนอาโมริมก่อนที่จะตัดสินใจปลดหรือไม่ปลดกันแน่ซึ่งทางด้านของฝั่ง อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชั้นนำรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการตัดสินใจของฝั่งแมนยูทีมยักษ์หลับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรื่องของอนาคตของโรเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ผลงานของแมนยูเองยังไม่กระเตื้องเท่าที่ควรนักรั้งอันดับที่ สิบ ในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษมี สิบ แต้มจากทั้งหมด เจ็ด นัด แล้วก็หมดลุ้มแชมป์ลีกคัพไปแล้ว หนึ่ง รายการ หลังจากที่ดวลจุดโทษแพ้กรินช์ปี้ทาวน์ทีมจากลีกทูตกรอบสองอย่างรวดเร็วในครั้งนี้ ล่าสุดนั้น อี เอส พี เอ็น เปิดเผยบอกว่าปีศาจแดงกำลังดำเนินการภายใต้สโมสรเพื่อประเมินโรเบนอาโมริมอย่างละเอียดถี่ถ้วนกันอีกครั้ง ทั้งการหารือแบบที่มีนัยสำคัญกับกลุ่มนักเตะอาวุโสในทีม รวมถึงการพิจารณาโดยผู้บริหารระดับสูง แหล่งข่าวเองก็ระบุเลยนะว่าผู้บริหารแมนยูเองนั้นกำลังใกล้จะตัดสินใจแล้วว่าจะหนุนหลังโรเบนอาโมริมต่อหรือไม่ หรือว่าเริ่มกระบวนการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม ซึ่งสถานการณ์ที่กำลังดำเนินการอยู่นี้ ชี้ให้เห็นแต่ว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อาจจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการกำหนดทิศทางในฤดูกาลนี้ โดยการรายงานข่าวระบุว่าผู้บริหารแมนยูกำลังประเมินเลยนะว่าโรเบนอาโมริมยังคงได้รับการสนับสนุนจากนักเตะในทีมเหมือนเดิมหรือไม่ โดยสอบถามถึงเรื่องขวัญและก็กำลังใจ ความมั่นใจในแท็กติก และก็การสื่อสารภายในทีม หลังจากที่ยึดมั่นในระบบกองหลัง สาม คน ทั้งที่ผลงานยังไม่ค่อยดีนัก แม้ว่าเบื้องต้นโรเบนอาโมริมนั้นจะยังคงได้รับการหนุนหลังให้คุมทีมต่อไป หลังจากที่หารือกับนักเตะและก็ผู้บริหารแล้ว แต่ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับผลงานของทีมและก็อันดับบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้โรเบนกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของเขา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลือสนั่นเลยนะ แมนยูมีข้อตกลงลับขายบรูโน่ เฟอร์นันเดสซบทีมซาอุดิอาระเบีย ค่าตัวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว เมื่องานนี้แหล่งข่าวระบุเลยนะว่าแมนยูตกลงที่จะขายบรูโน่ เฟอร์นันเดสให้กับทีมจากซาอุดิอาระเบียด้วยค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ พร้อมแผนใช้เงินก้อนนี้ในการคว้าตัวคาร์ลอส บาเดบา และก็เอเรียส แอนเดอร์สัน เสริมแดนกลางโดยกันนี้สื่อในอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นได้บรรลุข้อตกลงลับในการที่จะปล่อยตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางกัปตันทีมคนสำคัญไปยังสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกด้วยค่าตัวมหาศาลมากถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งคาดกันว่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งจากการรายงานข่าวนักข่าวชื่อดังเปิดเผยบอกว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นได้ตกลงกันในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างตัวนักเตะกับต้นสังกัดใหม่เท่านั้นโดยดีลดังกล่าวจะเปิดทางให้กับปีศาจแดงนำเงินที่ได้ไปใช้ในการเสริมทัพแดนกลางในครั้งนี้แมนยูมีแผนในการใช้เงินส่วนนี้เพื่อจะคว้าตัวคาร์ลอสบาเรบามิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตันและก็เอเลียสแอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เข้ามาเป็นกำลังหลักในทีมชุดใหม่ของโรเบนอาโมริมแม้ว่าบรูโน่เองนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญของแมนยูมาตลอดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ด้วยว่าอายุที่อายุจะครบ สามสิบสอง ปีในฤดูกาลหน้าทำให้สโมสรอาจมองว่าการขายในเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพื่อจะสร้างสมดุลด้านธุรกิจและก็การเปลี่ยนผ่านของทีมโดยบรูโน่ก็เคยปฏิเสธข้อเสนอนะฮะทางด้านของทางฝั่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มาแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะว่าต้องการอยู่ช่วยทีมต่อไปทว่าโดยทิศทางใหม่ของสโมสรและการมาถึงของอาโมริมเองสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปในช่วงปีหน้าก็เป็นได้โดยเฉพาะเมื่อกุนซือชาวโปรตุเกสเองต้องการจะสร้างทีมที่มีจังหวะและก็สไตล์การเล่นที่เข้ากันซะมากกว่าแฟนบอลบางส่วนมองว่าหากว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของแมนยูพร้อมตั้งความหวังว่าบาเรบาและก็แอนเดอร์สันจะเข้ามาเติมพลังในแดนกลางและก็ช่วยให้ทีมเล่นเป็นระบบในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะก็เป็นว่างานนี้ลือสนั่นซัมเมอร์เซลนะฮะที่แมนยูมีข้อตกลงลับกับที่จะขายบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่จะซบทีมซาอุดิอาระเบียค่าตัวทะลุหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดแผนอาโมริมใช้งานรัมเมอร์แฟนบอลแมนยูก็เข้าใจผิดในช่วงแรกก่อนความจริงจะกระจ่างใสโดยคิดมาแล้วนะฮะเมื่อเปิดแผนว่าบริเวณอาโมริมเทรนเนอร์เลือดฝอยทองใช้งานเซนเนอร์บราเมนทำแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าใจผิดในช่วงแรกก่อนที่ความกระจ่างจะเกิดขึ้นโดยคิดมาแล้ว เมื่อเปิดแผนบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสกับทางของเซนเนอร์ลัมเมนผู้รักษาประตูคนใหม่ชาวเบลเยียมทำเอาแฟนบอลทัพปีศาจแดงของแมนยูที่นางแหกศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าใจผิดในช่วงแรกก่อนที่ความจริงจะเปิดเผยขึ้นในครั้งนี้ซึ่งเซนเนอร์ลัมเมนในวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากรอยัลอันเวิร์ฟมาสู่ชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์หรือว่าเฉียด แปดร้อย ล้านบาทรับสัญญายาว ห้า ปีเต็มๆพร้อมสวมเสื้อหมายเลข สามสิบเอ็ด กระนั้นกว่าที่เจ้าตัวนั้นจะลงเฝ้าเสาได้ต้องรอโอกาสมากกว่า หนึ่ง เดือนในครั้งนี้ซึ่งเบื้องลึกนะฮะในครั้งนี้โรเบนอาโมริมเองก็ไม่ต้องมองข้ามหรือว่าละเลยในตัวของเขาเองเซนเนอร์ลัมเมนเองเลยเพียงแต่ว่าหัวตัวเขาเนี่ยตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะในการวางแผนที่จะช่วยให้นายด่านหน้าหล่อรายนี้เดินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างถูกวิธีทั้งในสนามและก็นอกสนามซึ่งตัวเขาก็ได้ให้คำแนะนำมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พร้อมให้ความเชื่อมั่นว่า จะวางตัวเป็นตัวหลักของทีมในระยะยาวสำหรับเกมต่อไปหลังพักเบรกทีมชาติปีศาจแดงเองนั้นมีคิวจะบุกไปเยือนหงแดงลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ฟาดแข้งในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยและนี่จะถือเป็นงานยากสำหรับทางด้านของเซนเนอร์บราเมนที่จะได้เจอกับเกมที่มีความกดดันสูงหลังจากที่ได้ประเดิมเฝ้าเสาไปแล้วในเกมกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ที่บรรยากาศกดดันน้อยกว่าในครั้งนี้มากโขเลยทีเดียวนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเดินนับหนึ่งแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เป็นไปได้ยังไงเมื่อแมนยู ยู สิบสาม ปีขอยืมถุงเท้ากางเกงจากคู่แข่งเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเมื่องานนี้ความเคลื่อนไหวของฝั่งแมนยูที่ปัจจุบันรั้งอันดับที่สิบในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเกมผ่านไปเจ็ดเกมซึ่งก็ยืนยันแล้วว่ายังคงไม่มีความคิดที่จะปลดรูเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาเป็นผู้บริหารสโมสรในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเองพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายของทีมเพื่อที่จะเคลียร์หนี้ต่างๆหนึ่งในจัดการการลดจำนวนพนักงานหลายราย ลงไปซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับการพัฒนาเยาวชนสโมสรแม้ว่าจะทำให้การเงินสโมสรดีขึ้นก็ตามทีซึ่งเดอะแอตแลนติกสื่อดังอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแมนยูชุด ยู สิบสาม ปีได้ยืมถุงเท้ากับกางเกงของทีมเอเวอร์ตัน ยู สิบสาม ปีที่สนามซ้อมของพวกเขาเองเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาเพราะมีบางส่วนที่ไม่เพียงพอแถมยังมีการเรียกร้องว่าพนักงานซ่อมบำรุงนั้นไม่เพียงพอถังขยะไม่ได้รับการจัดการให้เรียบร้อยขอบสนามมีแต่ขยะและก็ชำรุดในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้สื่อดังเปิดเผยเหตุผลที่แม็กไกวร์อาจแยกทางกับแมนยูแม้ตั้งใจจะต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ตามทีเรียกว่างานนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะเมื่อสื่อดังเปิดเผยว่าเหตุผลที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ประการจอมเสยผมชาวอังกฤษยังคงมีโอกาสในการแยกทางกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสแม้ว่าจะมีความตั้งใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยเรื่องดังกล่าวนั้นได้รับการรายงานจากทางด้านของทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังที่ระบุนะว่าแม้ว่าทางด้านของอดีตนารับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะมีความปรารถนาที่จะยึดสัญญาฉบับใหม่กับยักษ์หลับสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ออกไปรวมไปถึงโรเบนอาโมริมก็ต้องการจะให้เป็นแบบนั้นทว่ามีสิ่งเดียวที่อาจจะทำให้การต่อสัญญาฉบับใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับปีศาจแดงแมนยูไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือแนวรับในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ยืนกรานที่จะไม่ยินยอมลดค่าเหนื่อยที่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์หรือราว แปดจุดสอง ล้านบาทต่อสัปดาห์ลงมาในขณะนี้ สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามให้กับปีศาจแดงแมนยูไปแล้วมากถึง สองร้อยห้าสิบสาม นัด ทำได้ สิบหก ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์จากเวลาในสนาม หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นาที พาทีมคว้าแชมป์สองรายการก็คือคาราบาวคัพอังกฤษและก็ เอฟ เอ คัพอังกฤษอย่างละหนึ่งสมัย ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ